ซื้อผักไทยจากคุณซอสะใภ้เกาหลีทำอาหารหลายเมนูก็จะมีมะระจีนผัดเต้าเจี้ยวใส่หมู ส้มตำผักบุ้งแก้วหมูยอ เย็นตาโฟเกาหลีใส่ผักบุ้งแก้ว อร่อยแซ่บทุกเมนูเลยค่ะ เชิญทุกคนรับประทานด้วยกันนะคะ
ทุกคนคะมาลงมือกินกันเลยค่ะ
แซ่บๆครับ
แซ่บๆกับเมนู
ตำผักบุ้งแก้ว
<laughs>
ใส่หมูยอนะครับ ลองชิมเมนูนี้ก่อนนะครับผักบุ้งแก้วหมูยอ
นี่จะเป็นเมนูเย็นตาโฟนะคะ โอเคได้แล้วนะพี่
ครับผมได้แล้ว
กิน
เย็นตาโฟที่เกาหลีใต้
เย็นตาโฟเกาหลี
ลูกชิ้น แน่นๆ
เราต้องทำกินให้พอดีนะคะทุกคนเราต้องกินให้หมด ภายใน24 ชั่วโมงถ้าเป็นเมนูผักบุ้งเนาะ
ใช่
จัดจ้านมาก เป็นเมนูส้มตำนะ
วันเยอะหน่อยนะครับ ตอมอาหารไม่พอยังมาตอมแข้งตอมขา
มาค่ะ
ออกผักบุ้งแก้วค่อนข้างจะหวานนะครับหวานมาก เอาไปต้มแล้วรสชาติ มันหวาน
อร่อยนะคะ
ตำนี้ อร่อยมากตำนี้
คือเราทำเยอะ <laughs> เราทำเยอะมาก กิน2 คน
นี่เป็นตำ เยอะมาก
ครบเครื่องเลยเนี่ยทั้งผักบุ้งทั้ง มะเขือเทศ ทั้งพริก <laughs> อร่อยมาก
แซ่บมาก
แซ่บมาก ถ้าได้ยินเสียงดังก็คือ
จะมีเสียงเพลงนิดหน่อย
ใช่ค่ะเป็นเพลงของชาวต่างชาติเนาะ อันนี้เราจะอยู่ในมุมของเราแล้วทุกคน